ลิเวอร์พูลระบุเหตุผลที่ซูฮกดิโอโกโชตาหลังเกมเชือดอาร์เซนอล 2-1 ในเกมอุ่นเครื่อง ยกนิ้วให้เลยผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาระบุเหตุผลที่ซูฮกดิโอโกโชตาตัวรุกชาวโปรตุเกสหลังเกมเชือดปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมคู่แข่งร่วมลีก 2-1 ในเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้ออกมากล่าวถึงดิโอโกโชตาที่รับบทกองหน้าตัวเป้าในเกมนี้ว่าเขาดิโอโกโชตาทำมันได้ดีมากผมคิดว่าการที่เรามีผู้เล่นสักคนที่สามารถลงเล่นได้มันช่วยเราได้เยอะจริงอยู่ที่อาร์เซนอลใช้แท็กติกประกบตัวต่อตัวทั่วสนามนั่นทำให้การมีกองหน้าที่ฉลาดรู้ว่าจังหวะไหนควรทำอะไรจะช่วยให้ทีมได้ประโยชน์อย่างมากเขาเป็นคนใจ สำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลมีโปรแกรมลงสนามนัดต่อไปในเกมอุ่นเครื่องที่จะพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมนี้ 6:30 น.ตามเวลาประเทศไทย